<laughs> วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ สวน โดน โดน พาติด พาติดฟองขึ้นเลย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะตากล้องก็ชวนปันมาตกหน้าดินค่ะ ก็คือตกชะโดนะคะ วันนี้เราก็ใช้อกไก่กับเลือดหมูเหมือนเดิมค่ะ เอ้ยวันนี้เพิ่มเติมก็คือใส่ไข่เป็ดด้วยค่ะ ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อไปหาซื้อไข่เป็ดมา เดี๋ยวรอชมกันว่าวันนี้จะหมั่นหรือเปล่านะคะทุกคน ชวนปันมาหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วก็มาทุกรอบนะ
มาลองดูรอบนี้ว่ามันจะเข้าไหม
แต่ว่า งวดก่อนก็วันก่อนก็มานะคะ ปลาดึงไปสี่รอบ ไม่โดนสักรอบ พาไปติด แล้วมีน้าท่านหนึ่งบอกว่าให้มาแต่เช้ามืด แล้วสายๆอ่ะปลาจะลงน้ำลึก ก็อันนี้ก็มาลองแล้ว มันก็เลยมองนะ ปันเห็นปลาเริ่มฮุบ มันฮุบธรรมชาติของเขาหรือว่าเป็นเพราะว่าเราอ่อยก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องรอชมว่าวันนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่า
เปิดไม่ได้ อ่าอ่า
เฮ้ย ปลาขึ้นแล้วอะ
ฮะ
ขึ้นใกล้ๆเอง <laughs> วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ สวน โดน โดน ทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตัวแรกมาแล้ว ระวังนะตากล้อง ระวังนะ ระวังนะ อู้ เอามา
มาแล้วมาแล้ว
เอามา เอามา เอามาทางนี้ค่ะ เอามาทางนี้ค่ะ
มาแล้วครับผลงานตัวแรก เราไปเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
ก็รอนานนะคะ
นี่ เออ
เมื่อกี้เราก็นั่งกันเพลินๆไม่รู้ว่าปลาเข้าตอนไหน
มันดึงวิ่งไปเลยวิ่งสายสายวิ่งไปเลย
ก็กินลึกอยู่เนาะเนี่ยกินลึก
เออปล่อยให้มันวิ่งมันกินลึก
เท่าเท่าแขนปันเลย
เออ
โอ้ตัวแรกมาแล้วสุดยอดสุดยอดตากล้อง
ตัวแรกครับ เดี๋ยวรอดูต่อ
<laughs> อืม
นี่เอ็นนี่ว่า
หืม
เอ็นลากไปแล้ว
หืม ใช่เหรอ ใช่เปล่า
ไม่รู้ ลองสวดดูก่อนดิ ว่าเอ็นมันหมดไง
ไม่โดน ฮะ
เอ็นมันหมดอ่ะ
มันดึงไปเหรอ
เออโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยโดนเหรอ
โดนแล้ว
ลงไป
ผมยิง
มันไม่มามันใช่เหรอ
ใช่ อ๋อมาสู้เปล่า
มันสู้ที่ไหนแล้ว
ปล่อยดิ
แล้วเธอพาไปติดเหรอ
ไม่พาไปติดที่ขึ้นถึง ปลามันพาไป ลอกมันจะหมดเบรกอยู่แล้วจะหมดสายอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออ
คือ ปลาดึงนะคะตากล้องอ่ะเขากำลังแก้ปลาอยู่ปันก็นั่งดูกล้องใช่ไหม คือเอ็นอ่ะมันเดินไปทางนู้นอ่ะปันไม่รู้ไงแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พาไปติดเลย โอ้ยเสียดายแล้วข้างล่างอ่ะมันมีแต่ตอนะคะเราก็เอาขึ้นไม่ได้ด้วย เอาหลุดแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว <laughs> เออตอนที่ปันจะดึงปันคิดว่ามันน่าจะติดแล้วแหละ
เออมันติดมันพาไปเที่ยวกับไม้ดิ นี่ไงจะเล่นแบบนี้เลยเนี่ย ดูเลย โอ้ดูรอบดีกว่า
ก็ดูมันอยู่เนี่ย วันนี้มันต่อยอยู่ตรงกอนั่นน่ะ โอ้ยหลังประมาณน่าจะเข้านะ
อืม เอ้าทำไมลอกไม่ได้เปิดไว้
หุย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 ดึงแล้วดึงแล้วเออ ดึงไวมาก เอ้าไม่ได้เปิดหรอ
พาติด พาติดฟองขึ้นเลย
เฮ้ยปลานินว่ายมาเนี่ย
ปนินไว้มาอุ้ยปนินอยู่นี่
เนี่ยปลานินเนี่ย
ปนินมาทำไม ระวังระวัง
อีกตัวมาแล้วครับ
ตัวที่สอง มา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 
นี่ตัวที่สองห่างกันสักประมาณสักสิบสิบห้านาทีเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะแต่มองมุมกล้องไม่สวยเออทางนี้สวย แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เอาไม้ค้ำไว้
ตัวที่ ไม้ร่วง
พี่พี่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดลอกเนาะ
เหมือนเปิดแล้วว่าหรือว่าไม่ได้เปิดไม่แน่ใจ
อืม สองตัวแล้วนะคะทุกคน
นี่ตัวที่สองนะครับ
นี่ สุดยอดสุดยอด
ห่างกันสักสิบห้านาทีได้
ได้ได้ได้สุดยอด
มาดูผลงานกันครับนี่ได้ชะโดแค่สองตัวนะครับไซส์ก็ไม่ใหญ่มาก นะครับ ทีแรกก็อาจจะได้สามตัวแหละเหมือนว่าจะหลุดไปตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้มันก็สายมากแล้วนะครับพวกผมก็เตรียมตัวจะกลับแล้วเพราะว่า มันไม่ขึ้นแล้วอะ พอมันขึ้นมันก็ขึ้นห่างๆแล้วมันก็นานๆจะขึ้นทีนะครับ อาจจะเป็นเพราะมันสายแล้วด้วยเพราะนี่ก็จะเอาประมาณเวลาสิบเอ็ดโมงเข้าแล้ว มันก็สายมากแล้วด้วย จะพักเที่ยงแล้วด้วย ก็วันนี้ได้ผลงานอยู่แค่นี้ครับถือว่ายังได้ตกปลาหน้าดิน โดยเหยื่อสดอกไก่ผสมเลือดหมูนะครับ ก็คลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าจะลองมาตกด้วยวิธีนี้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ